โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์กวาดแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเรา
หมายเลข สิบเอ็ด เอเซเควล กอนซาเลส และกัปตันทีมหมายเลข ห้า มูฮัมหมัด ดิฟเฟอรี
หมายเลข สิบเจ็ด อนาวิน จูจี
เฮ้ย
หมายเลข สิบแปดกิติพงษ์
เล่นให้เต็มที่
ตื้มใจ
เล่นเพื่อศักดิ์ศรีของแชมป์เล่นให้สนุก
หมายเลขยี่สิบสาม เจ
ขอให้ทุ่มเททุกอย่างในการเล่น
ซิมสัน
ตั้งสมาธิให้ดี
หมายเลข ยี่สิบสี่
หนึ่งสองสาม
มาซาฮิโร่ บุรีรัมย์ประตูแรกให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสาม เลซิมสัน
โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์กวาดแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเรา บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเรา กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์สอกกล่าวโอเล่ กูคือแชมป์สอกกล่าวโอเล่ กูคือแชมป์สอกกล่าว
โอเค thank you มินิเตอร์
ขอบคุณอาจารย์สมศักดิ์มากมากเลยนะคะและโรงเรียนเยียพิทยาคมนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะเป็นจากสโมสรของเรานะคะที่จะมอบรายได้ครึ่งหนึ่งของวันนี้ให้กับปานิโยที่จะไปช่วยพี่น้องชาวฟิลิปปินส์นะคะที่ประสบอุทกภัยตอนนี้ เจ
Thank you very much.
รายได้อีกส่วนหนึ่งนะคะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเราจะมอบให้กับกองทุนกีฬาโรงเรียนภัทรบพิตรนะคะขอเชิญอาจารย์ค่ะ
มาคัสโนวาลงเล่นแทน ผู้ทำประตูให้กับ Pro Duta FC นะครับหมายเลขแปดรามัดฮิดายัต
บุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเรา
ประตูที่สามของ Pro Duta FC นะครับจากหมายเลขสิบโกซาลีซิริกาล่า
แบ่งเป็นสองก้อนนะคะก็คือ หนึ่งแสนห้าพัน บาทสำหรับปาตินโยแล้วก็อีก หนึ่งแสนห้าพัน บาทสำหรับโรงเรียนภัทรบพิตรขอบคุณแฟนบอลทุกท่านค่ะเจอกันใครว่างนะคะเจอกันอีกทีวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้นะคะเราจะไปชิงแชมป์ถ้วยโตโยต้าลีกครับนะคะถ้าเราชนะเราจะได้ ถ้วยนี้เป็นถ้วยที่สี่นะคะของปีนี้นะคะ ตั๋วมีจำหน่ายนะคะ ที่หน้าสนามนะคะ มีราคาสองร้อยบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทนะคะไปเชียร์ให้บุรีรัมย์เป็นแชมป์ทุกถ้ ในประเทศไทยในปีนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์